สวัสดีครับนี้อยู่กับรายการแฟนพันธุ์เก๊นะครับตอนนี้ทุกคนกำลังจองสีนะแคทบอยสีฟ้านะครับโอเว่นสีเขียว โอ๊กสีส้มปื้มสีอะไรครับ
สีแดงครับ
ไหนไหนไหนละเลงให้คนดูดูหน่อย
ละเลงละเลง
เขียนว่าโอ้
โอ้โห มึงมึงกบของกูหมดเลยอ่ะ
โอเคโอเค หัวข้อในวันนี้จะยังวนเวียนอยู่กับเรื่องของ skill นะครับเราเคยทายเสียง skill ไปแล้วเราเคยทาย skill จากการใช้เสียงใช้ลำคอไปแล้วรอบนี้เราจะทาย skill จากการวาดรูปนั่นเองนะครับโดยกติกาคือห้ามคนที่เป็นคนทายนะห้ามพูดออกมาสักแอะเลยว่าแบบตัวละครอย่างนี้เป็นผู้หญิงใช้ดาบ skill มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ห้ามพูดห้ามวาดอะไรที่เป็นตัวอักษรแบบ A B C D นะห้ามต้องวาดอย่างเดียวแล้วก็ให้คนที่เหลือทายคนที่ทายก็จะได้แต้มไปนะครับทีนี้เรามีชุดคำถามทั้งหมดสี่ชุดอ่าใครอยากได้เลขอะไรพิมพ์พิมพ์เลขมาพิมพ์เลขมา
<laughs>
เอาเร็วพิมพ์เลขมาเดี๋ยวผมจะส่งคำตอบให้
อ่า อ่า
มีถึงหนึ่งถึงเท่าไหร่
ว่าใคร หนึ่งถึงสี่ครับหนึ่งถึงสี่แย่งแย่งกันเอง
หนึ่งหนึ่งสี่ใช่ไหมโอเคเราเขียนพร้อมกันไหม
เออ
ผมซ้ายล่าง
มาสามสองหนึ่ง
เออ เดี๋ยว
<laughs> อะไรอ่ะไม่เขียนตัวเดียวดิ
อ่าอ่าอ่า อ่าผมเลขสามก็ได้อ่าผมเลข
อ๋อเหรอ
เลือก
นี่ไงเอา
สาม
เลือก
ไม่ใช่
อ่ะผมเอาอันนี้แล้วกัน
ไอ้ใครเขียนตัว Z อะไรสีส้ม
สองเลขสอง
โอ้โห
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 ว่า
อะไรอ่ะ
ข่อยโอ๊กนี่น่าจะบรรลัยไปแล้วทุกคนจะได้เหมือนกันหมดนะก็คือจะมีตั้งแต่ passive ยันมีทุก skill อะ passive Q W E R
ผมขอ
ส่งมาที่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวดิกำลังจะส่งแชทส่วนตัวแชทส่วนตัวโอเคทุกคนได้กันหมด
อ๋อ
ผม
แล้วนะครับ
ขออนุญาตเปิดเอ่อเว็บนะครับผม
ทีนี้ เปิดได้เปิดได้เลยเปิดได้เลยห้ามอย่าลืมนะเวลาวาดห้ามพูดเด็ดขาดครับห้ามพูด
ได้ได้
สิ่งเดียวที่สิ่งเดียวที่พูดได้คือสมมติเขาตอบเรามาไม่ใช่เขาตอบเรามาผิดอะไรเงี้ยพูดได้เงี้ยแต่เดี๋ยวผมผมช่วยให้เพราะว่าผมรู้คำตอบของพวกคุณนะหนึ่งคนจะมีเวลาวาดกี่นาทีดีห้าห้ารูปห้านาทีพอปะ
ไม่แค่ ห้าวันนะพี่
เออข้อละนาที
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบนาที
มีมีสองอย่างอ่ะไม่ข้อละสามสิบวิข้อละนาทีไป
เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ยี่สิบนาทีนี่คืออะไรคลิปนี้เท่าไหร่เนี่ยคลิปที่นานเท่าไหร่ยี่สิบนาที
คิดเป็นชั่วโมงเลยนะ
<laughs> ไม่จบสักที
ของผมมันของผมง่าย
เอ้ยเอาว่า
ห้านาทีพอแล้วกันเพื่อความตื่นเต้นนะครับใครมีใครอยากเริ่มก่อนไหมครับ
ง่ายว่ะ
ผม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 เบอร์
พี่ปื้ม
เอาวะรอบนี้คุณไม่อยากเริ่มก่อนปะเว้นเว้นชุดคำถามชุดที่หนึ่งใช่ไหม
หนึ่งให้ผมเลย ใช่ครับ
โอเคพร้อมหรือยัง
อ่าเอายังอ่ะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
กูกูถามกู
อ๋อ โอเค
<laughs> พบถ้าพร้อมแล้วไปครับคุณโอเว่นห้านาทีเริ่มครับ
โอ
คน
้
อันนี้ข้อที่หนึ่งใช่ไหมคุณโอเว่นข้อที่หนึ่ง
ตัวเขียวๆ อ๋อผมตอบครับเซนน่าครับ
สละ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่
สลัด สลัด
คิวแซกคิวแซก
ครับ ไม่ใช่ครับเออต้องต้องพูดต้องพูดด้วยว่าเป็น
เออ
Q W E R หรือ Passive ด้วยอย่าพูดแต่ตัวละคร
ลูฟี่ ไม่ใช่เอ๊ะ
เซนน่าเซนน่าสกิลคิว
คนเขียวๆนี้กำลังทำไงครับเขากำลังทำอะไรกันอยู่
เซนน่าสกิลคิว
ไม่ใช่ครับ
เขากำลังแบบพุ่งวนๆเป็นวงกลมแน่นอน
เออเขาพุ่งเขาพุ่งใช่ครับเขาพุ่งเขา
อีไพอีไพ
ลูเซียน
ไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ลูเชียนครับ
อีไพ
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่ด้วยเอาใหม่
เอ่อ
ที่อะไรวะเนี่ย
W E อีลาการ
ไม่ใช่ครับ
ใส่หมวกด้วยสุเออคิวยาสุโอะเอ้ยอียาสุโอะ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
โยเนอันติ
เอ่อ W โยเนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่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 ครับ
เอ้ยโยเนอีโยเนอี
ตัวที่มีพุ่งตัวเดินในเกม อาร์ แอนนี่
ไม่ใช่ครับ
ทีโม
ถืออะไรอ่ะเขาถือเขาถือดินสอถือดินสอ
ไม่ใช่ครับ เออเขาถืออะไรเขาถืออะไรเขาถืออะไรอยู่
เอออ๋อถือมีดถือมีดแล้วปาได้เออคิวเออคิวเออ
คาตาลีน่า
ไม่ใช่ครับ
มุนโด
อีคาตาลีน่า
ไม่ใช่ครับ คุณเว้นผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีจะข้ามข้อเปล่า
อันนี้ใครวะตัวเขียวเขียวตัวเขียวเขียว
เว้นไม่ยอมข้ามเลยว่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่ตัวเขียวๆไม่
ไม่ใช่มัน
ไม่
เกี่ยว
มันใช้ภูกันเขียวไม่ใช่เกี่ยวกับตัวเขียว
ไม่เขียวอยู่แล้ว
เว้นข้ามเหรอ
เออ
ข้ามข้าม
อ่าข้ามครับ ตอนนี้ไม่มีใครตอบได้นะโอเค
ลูฟี่แน่นอนเลยแขนยาวๆขนาดเนี้ย
ต่อไปข้อสองครับคุณเว้นเร็วๆครับ
อ๋อ เมื่อกี้ซิกแน่เลยซิง
คุณต้องทำเวลาแล้วนะครับช่วยลบ
อันนี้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 ง่ายมากเลย
เว้นกด clear layer มุมขวาล่างก็ได้นะ
ตัวตัวถัดไปนี่นี่ข้อเมื่อกี้ไม่มีใครตอบได้นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามนาทีสิบเจ็ดวินะครับ
อะไรอ่ะ อะไรอะสี่เหลี่ยม
อย่ายึดติดกับสีนะอย่ายึดติดกับ
ง่าย
เทสเทสเหรออันติเทส
สี ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ไอ้นี่ passive ของไอ้
อะไรมันเป็นสี่เหลี่ยมบ้างวะเนี่ย
passive ของใครวะไอ้ไอ้ที่มันเป็นตัวดินน่ะ
ทาริยาเหรอพูดเหรอติทาริ
อ้าว เออคิว
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ยา
passive ทาริยาเหรออ๋อไม่ใช่เหรอ
ครับไม่ใช่ครับ
โ
กูก็มั่นใจ
อ๋อ
หอะไรอ่ะ
สี่เหลี่ยมเหลี่ยมนี่
สี่เหลี่ยมคืออะไรสี่เหลี่ยมคืออะไรสี่เหลี่ยม
เออคิวแบนกระดานกูนึกถึงเทลรันเนอร์แล้วเนี่ย
สี่เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมมันคืออะไรวะเนี่ย
ที่เหลี่ยมมันคืออะไร
สี่เหลี่ยมคืออะไรแบบเนี่ยโอ้โหเฮ้ยคุณอย่าเขียนดิอย่าเขียนดิไม่มีใคร
กระดาน
แบบ
ทายต่อแล้วครับ เหลืออีกประมาณสองนาทีสี่สิบนะครับ
ว่า
อันนี้ไม่ไม่ใช่การใบ้เลยนะพิมพ์อะไรก็ไม่รู้
อะไรอ่ะ
สองนาทีสามสิบวิครับ คุณเวชจะข้ามไหม
โอ้
อะไรอ่ะ
คืออะไรวะสี่เหลี่ยมเลย
คิ้วสี่เหลี่ยมคือคือคืออะไรวะ
พวกนี้มันกากเกินไปว่ะนี่แบบใบ้แบบง่ายมากเลย
ไม่มึงอะวาดทุเรศไอเว้น เอาข้อไหนคุณเว้นเอาข้อไหนเร็วๆใช่เหรอคุณจะว่าข้อสามเอาไปต่อครับ
โอ้โห กากข้อสามต่อ
ข้อสามมา
เออง่ายข้อสามอ่ะ
ไม่มีใครได้คะแนนไปนะครับ
เฮดทิโม
<laughs> ไม่ใช่ครับ
อ๋อไอ้นี่แจ็คเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อะไรอะกระสุนวงจักรเหรอ
โตอ๋อ ระเบิดของซิก
ไม่ใช่
เหี้ยนี้ไม่ยากเกินว่ะ
คืออะไรวะ
มัน
อะไร
ลบ
ยาก มึงไม่ยอมบอกข้อ
อ่ะ
แพสซีฟบาท
อื่นนะ ไม่ใช่ครับ
คืออะไรอ่ะ
เป็นมึงเปลี่ยนข้อแล้ว
แจ็คติ
เอาข้ออะไรครับ ข้ออะไรครับ
อันนี้เกมแอลเหรอ
ข้อสี่ต่อเลย
ข้อสี่ครับ ข้อสี่เอาไปครับ คุณเว้นจะไม่ได้คะแนนเลยนะกับคนอื่นก็ไม่ได้เหมือนกัน
เพื่อนผมช่วยโอ้โหอย่าเริ่มเลยเนี่ย
เอาครับมาอีกแล้ว
กางเขนอุ้ยอ๋อ
พาสซีฟเซนหน้า
ไม่ใช่ครับ
ไซรัสสกิล
เชี่ยอะไรวะ
ไม่ใช่ครับ
คิว
มันเป็นไอ้นี่มันเป็น
อีเวนแม่งวาดโง่เกินไม่มีใครทาย
แซก
นี่นี่นี่
แซก
ถูกหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายผมอธิบายเห็นไหมเห็นไอ้เขียวเขียวอันนี้ไหมเนี่ยไอ้เขียว
แซกสกิลคิว
ครับ
เขียวอันเออไอ้เขียวเขียวที่เป็นบวกเนี่ยคือกางเขนแล้วไอ้ที่
ตอบไม่ถูกหาให้
เอาตอบสักทีเหลือหนึ่งนาทีแล้ว
ยื่นออกมาเนี่ยเป็นพวน ยอลิก
ไม่ใช่
เนี่ยเป็นไง
ไม่เหมือนวาดโง่อะ
พี่เวน
เอาข้อไหนคุณเว้นข้อห้าเหรอ
ใช่ใช่
เอ้ยคนคน
โอ่งมังกร
ข้อห้า
อันนี้
เร็ว
อะไร
skill ของ
เร็ว
อ่ะ
ใครครับ
วงกลมอีกแล้ว
วงกลมครับ ยืนอยู่ตรงกลาง ตัวอะไรครับ
เคลเคลวันติ
อ๋ออันติ
ไม่ใช่ครับ
อาจารย์หน้า
ไม่ใช่ครับ ใกล้เคียงครับ
อ่
อะไรอยู่
ใกล้เคียง
า
ตรงกลาง
ยืนอยู่
ใกล้
โคนอส
ตรงกลางแล้วก็
เคียง
เอ้ไม่ใช่
แบบมีวงวงครับ มีวงวง
โคโคนั้นนั่นมันฮอน
อันเจออันตีบาท
อันนี้ง่ายง่ายสุดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อยู่ใน ulti เนี่ยแหละครับ แต่ ulti ตัวอะไรครับ
อ่า
อ๋อไอ้นี่เอ่อฟิดเดิลสติ๊กอัลติฟิดเดิลสติ๊กเออ
ไม่ใช่ครับใกล้เคียง ใกล้เคียงมากๆครับ เป็นวงวงเหมือนกันเลยเลย
อันติเซนจูนี่
อ๋ออามูมู
อ้ออาปื้มครับได้คะแนนไปครับอาปื้มได้คะแนนไ
อัติอัติอามูมู
เอาว่า
ป
อาอามูมูเมื่อกี้ผมพูดไป
เนี่ย
เอาว่า
เป็นไง
นี่ที่ที่วาด ไอ้นี่ให้เดือนเนี่ยพันพัน
มันเขียวไงคือมันเขียวไงประเด็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไอ้ไม่อันนี้คือพี่คือพี่ว่าอันเนี้ยอันนี้คือมูมูอยู่ข้างในนะอันนี้คือโดนโดนผ้าพันแผลพันอยู่
แล้วก็หมดเวลาไปนะครับเท่ากับว่าปื้มได้ตอบถูกไปหนึ่งคนแล้วก็คุณโอเว่นสามารถวาดให้อีกสามคนตอบได้ตั้งหนึ่งข้อนะครับ
ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย
พี่เว้น ถือว่าใช้ได้เพราะไอ้คนอื่นเนี่ย
นึกว่าจะตอบไม่ได้เลย
ไม่ไม่ต้องคนอื่นหรอกผมเนี่ยแหละ
มีใครอยากเริ่มเป็นคนที่สองไหมครับหลังจากคุณโอเว่นสาธิตให้ดูแล้วเอาปื้มเหรอปื้มปื้มเลขอะไรนะ
พี่ปื้มครับ ใช่ครับ
สามครับ
ปื้มเลขสามชุด
ปื้มบอก
ถ้าพร้อมแล้วห้านาทีไปครับข้อแรกครับปื้ม
เดี๋ยวนะ
โลบาม
แดงแดงสีแดงแดงครับสีแดงแดง
ไม่เกี่ยว
เอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
กับสี โลบาม
ใจเย็นใจเย็น
สีแดงแดงครับสีแดง
ไม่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 
อะไรอ่ะ
ก๊อกเปิดประตู
อะไรอ่ะ Nintendo Switch
Passive
ต้าเหรอ
เหรอ
bomb passive bomb
ต้า
เอ้ย
แคทบอยตอบถูกครับ
ไอ้
ยังว่าไม่เสร็จขอว่าเสร็จก่อนนะ
ไปข้อไม่ต้องแล้วไปข้อต่อไปเร็วแคทบอยตอบถูก
เฮ้ยทำไม
โอเค
แล้ว
อ่ะ
ไอ้ปื้มบอกไม่ได้ต้องวาดให้เสร็จนะ
อันนี้เห็นไหมเห็นไหม
สีแดงๆครับสีแดง
เห็น
โอเคโอเค
ๆอย่าลืมนะทุกคนมี คิว ดับเบิลยู อี อาร์ นะเมื่อกี้คือผ่าน passive ไปแล้วนะครับแสดงว่าจะไม่มี passive แล้วสีแดงๆครับสีแดงๆสีแดงเป็น
โซลกะโซลกะ
สีแดงเป็นจันเซียวไม่ใช่โซลกะไม่ใช่ไดอาน่าครับ
ไดอาน่าไดอาน่า เฮ้ย อะไรอ่ะ
ปื้มนี่วาดตัวที่ไหนตัวที่สองปะเนี่ย
สอง
เหรอ
ใช่ครับ
คนรู้คำตอบยังถามว่าเหรอ
เหรอ เหรอมันส่งยังไงอ่ะ
ใช่ใช่
อะไรอ่ะ
กูส่งกูส่งผิดชุดปะเนี่ย
ไม่ได้โซลกะ
อ๋อผิดอ่านชื่อผิด
ปื้ม
กูยังวาดสวยกว่ามึงอีก
อ้าว
โอ้โห
โอ้โหกาว
ก่อร้อง
เอ้มาใหม่ครับมาใหม่ครับนี่ดูดูท่าครับสีแดงๆครับสีแดงๆยกขา
ลีซินลีซินโซนิกเวฟสกิลคิวลีซิน
ไม่ใช่ครับ
เอ่อ ดับเบิลยู ลีซิน
ตี
ไม่ใช่ครับ
อาตีลีซี
อี ลีซินอันติลีซิน
คุณโอเว่นตอบถูกครับโอตีลีซินครับเออ
ใครทุบโกวะ
เออ
<laughs> ผมจะไม่บอกอย่างจริงๆโอว่าตอบลีซินถูกแล้วใช่ไหมแต่ผมจะไม่ไม่บอกว่ามันถูกก็คือจนกว่า skill จะถูกตัวที่สามครับของคุณปื้มครับ
เวลคอร์ดเวลคอร์ด
ไม่ใช่ครับ
What the fuck
อะไรวะน่ะปื้มนี่ตัวที่สามป่ะเนี่ย
วาด วาดที่อะไรเนี่ย
ใช่ครับตัวที่สามตัวที่สาม
อ่านอ่านผิดไหมนะอ่านอ่านชื่อผิดหรือเปล่า
มึงอ่านถูกแล้วใช่ไหม
ถูกถูกถูกอันนี้ถูกเลยแต่วาดยากสัตว์เลยอะ
คิวโตไปคิวโตไป
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ผมสามารถวาด skill อื่นได้ไหมเนี่ย
คิวออริเลโซ คิวออริเลโซ
ไม่ได้ไม่ได้ครับห้ามครับห้ามใบ้ว่าเป็น skill มันคืออะไร
มันคือที่อะไรเนี่ย
<laughs> มึงก็วาดตัวมันสิปื้ม
อ๋อเออว่ะ
เออก็วาด skill มาแล้วก็วาดตัวมันสิ <laughs> สีแดงๆครับสีแดงๆ
<laughs> ใจเย็น
อะไรอ่ะอ๋อ
ตัวเหี้ยอะไรวะ
มินเนี่ยนตอนตายครับมินเนี่ยนตอนตาย
คิวเหรอ
เหมาะ
อะไรนะแคทบอย
คิวคาทัศเหรอ
ถูกต้องครับแคทบอยตอบถูกต้องครับเ
อ่า
แต่คิวคาทัศไหนวะไอ้
ออ น่ารักอ่ะครับน่ารักอ่ะ
คือคือถ้าไม่ว่าตัวผมก็ตอบไม่ได้อะ
ก็ใช่ไงก็มันว่าแต่
พี่
skill อ่ะไปครับข้อที่สี่ครับมาปื้มครับเหลือเวลาอีกสองนาทีครับผมว่าปื้มได้คะแนนเยอะมากนะ
ปื้มอย่าว่าสวย
สีแดงๆครับสีแดง
ทำไมอ่ะ
มีคนตอบได้
อ้าวก็ได้คะแนนไม่ใช่เหรอ
ๆเออ
ไม่ได้
เออ
ได้ได้ทั้งคนใบ้ทั้งคนตอบ
ไพ่
ไม่ใช่ครับ
มีดไพ่
ไม่ใช่ครับ
ยูหนึ่งไพ่สกิลสองไพ่เอ้ยยูไพ่อีไพ่อัน
อีนี่ไล่
ตอบตัวเลย
ติไพ่
ไล่ทุกอันนะ
ไหมอ่ะ
กล่าวแบบตัวละครถูกแล้วก็ไล่ทุกอันนะไม่ใช่ครับ
เนี่ยวาดโคตรขี้โกง
เฮคาริมเฮคาริมสกิลหนึ่งเฮคาริมสกิลสองเฮคาริมสกิลสามเฮคาริมอันติ
อะไรนะโอ๊กโอ๊กพูดว่าอะไรนะไม่ได้ยินเหมือนกัน
อ้าว
เฮคาริมคิว
ไหม skill อะไรครับ
คิวเฮคาริม
ไม่ใช่ครับ
W
อ่าเฮคลิม W ครับน้องโอ๊คตอบถูกครับนี่ไล่ทุก skill เลยนะ ไปปื้มข้อสุดท้ายเหลือหนึ่งนาทีครับคุณปื้มหนึ่งนาทีเขาจะทำได้หรือไม่ครับห้าข้อ
โอ้พี่เมื่อกี้ข้อเมื่อกี้ผมฟาวได้ไหมอ่ะผมวาดผิด skill อ่ะ
ไม่เป็นไรผมตอบถูกช่างมัน
มันตอบถูกไปแล้วไงมึงวาด skill อะไรผมยังไม่รู้เลย
skill Q
ผมวาดวาดผิดผมดู skill ผิด
เอาเร็วตัวสุดท้ายเร็วเหลือห้าสิบวิครับตัวนี้ง่ายอยู่ไปสีแดงๆครับสีแดง
ดาบ
ต้องการเลยให้ตอบเป็นตัวละครไม่ใช่ตอบดาบ
อันติกาเลน
ไม่ใช่ครับสามสิบวินาทีสุดท้ายครับ
ดับ W เคล
ไม่ใช่ครับ
เอ่ออันติเลียวน่า
เออ
อย่าลืมนี่ครับว่าทุกคนจะได้ skill ไม่เหมือนกันครับ Q W E R Passive ครับเหลือ skill อะไร
คิวเลโอน่า W เลโอน่า E เลโอน่า R เลโอน่า
<laughs> E Leona ครับคุณโอเว่นตอบถูกครับเมื่อกี้เป็นตอบ
E อีโลนะ อ้าว
ได้นะ
E ยัง
ตอบแล้วตอบบ้างทุก skill ไอโอมันทำผมทำบ้าง
เออ เป็น <laughs> เป็นคุณโอเว่นครับเป็น E ของ Leona นะเมื่อกี้แคทบอยเกือบถูกแล้วมัน R มันไปแล้วไง R ของลีซินไปแล้วไง
จำไม่ได้พี่ผมผมนึกอยู่ว่าอะไรมันไปแล้วบ้างผมผมเลยตอบอาเรียวน่าเฉยๆอ่ะ
กลายเป็นคุณปื้มนะครับที่ห้านาทีสามารถวาดรูปให้ทั้งสามคนตอบถูกได้นะครับ
มันยากตรงไหนอะแคทบอย
พี่ผม
โดยแคทบอยได้ไปสองแต้มนะครับจากข้อหนึ่งและข้อสามแล้วก็โอเว่นได้ไปสองแต้มเช่นกันแล้วก็โอ๊กได้ไปหนึ่งแต้มครับส่วนปื้มได้เต็มๆห้าแต้มครับรอบนี้ใครจะวาดถัดไปครับคนถัดไปครับ
มา
โอ๊คครับไอโอ๊คโอ๊คอยากวาดครับ
พี่พี่แคทบอยครับ
โอเค
ไอโอ๊คอยากวาดครับ
โอ๊กเลขอะไรนะลืมละ
อ่าเลขสองครับ
โอ๊กเลขสองนะครับพร้อมหรือยังครับ
โกโก้ครับ
ถ้าน้องโอ๊กพร้อมแล้วไปครับสีส้มๆครับสีส้มๆ
ยังยัง
มึงว่ายังไงจะเวลาจับนะข้อหนึ่งนะครับของน้องโอ๊คครับไข่ดาว
แถบของแคทเธอรีน passive แคทเธอรีน
ไม่ ไม่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว passive แคทลีนมันมันวางแถบไม่ได้
ไม่ใช่ W เคลิน W เคลิน W เคลิน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ถูกอ่ะ
ข้อหนึ่งไม่ใช่หรอมึงวาดข้อไหนเนี่ย
ไม่ข้อสอง
อะไรของมึงเนี่ยมึงมึงบอกข้อหนึ่ง
W เคลิน W เคลิน
อ่า
ตกลงข้ออะไร
W เคลิน
ข้อสองข้อสอง
อ่ะข้อสองงั้นคุณคุณ
W เคลิน W เคลิน W เคลิน
คุณโอเว่นถูกครับคุณโอเว่นถูกครับ
โอ้ยปื้มไปกระจอกเคลินปั้นป้าพลาสติกเป็นแถบเหรอ
ไม่เคยเล่นนะ
เอาข้ออะไรโอ๊คข้ออะไรข้ออะไร
อ่าต่อไปข้อข้อสาม
ไปครับข้อสามสีส้มๆครับสีส้มๆสีส้ม
ปาบ ปาบมาเชิงอย่างนี้ เชิงอย่างนี้
ใจเย็นๆมันเป็นสีของมัน
นี่
ๆ
ยังลบ
บ้านนะบ้าน
นี่
อ๋อ ulti จิง
ไม่ใช่ครับมันใช่เหรอ
ฮะ อะไร
ไม่ใช่อ๋อ W จิง
โอ๊ค ไม่ใช่ครับโอ้มึงอ่านตัวละครผิดไหมเนี่ยมันไม่ใช่นะมึงวาดเพิ่มต้องวาดเพิ่มใช่
ใช่
ติโคกิเหรอ
อ๋อเออใช่นี่หว่าอะไรนะแคทบอย
อันติโคกิ
ใช่
แคทบอยตอบถูกต้องครับ Ultimate Corgi ครับเอ
กำลังนึกอยู่ว่าจรวดมีใครบ้างวะไอ้เหี้ย
ออก เชี่ยอะไรมันยิงมิสไซล์ไม่ได้ยิงออกไป
ก็ ulti ไง ulti ไง
เออ
ไม่มันไม่ได้ยิงเป็นออกไปแบบนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไง พี่ไม่มีจินตนาการอ่ะ
มัน มึงคว่ำคว่ำรูปให้กูเหอะ
เอาข้ออะไรของน้องโอ๊คข้ออะไร
เอ่ อข้อห้าครับ
อ่ะข้อห้าข้ามข้อสี่ไปก่อนนะครับ
มึงข้ามทำ
<laughs> มันยากไง
พี่เนี่ย
อันนี้ง่ายมากเลยนะ
เอ็กโออยากเล่นเอ็กโอ
งา งา
กันไกเกลไอ้เคียเก
ควรเหรอ
อะไรเกวนเกวนเกวน
Q Q เกน
เกวน passive
W เกน
เมื่อกี้ใครใครพูดคิวคิวเกวียนก่อนนะ
พาสซีฟเกน ผมผมผมพูด
คิวเกวน
โอเว่นครับได้
กูพูดกูพูดไอ้ปื้ม
โอเว่นได้แต้มมานะครับคิวเกวนนะครับ
เอาเอาตรงๆนะเกวนยังไม่เคยเล่น
เอ้ย
ไม่ปื้มก็ไล่ไปเลย คิว ดับเบิลยู อาร์
กูไม่เคยเหมือนกันล่ะมึงตอบ
มา มา
พี่เว้นไหม
เป็นปุ๊บกูตอบด้วยแค่นั้น
ข้อไหนโอ๊คข้อไหน
พี่เว้นไม่ให้ผมหน่อยเหรอ
ถึงของจริงแล้วข้อสี่
ข้อไหน ข้อสี่อ่ะโอเคไปครับ
อันติไพ่
ยัง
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 สีส้มๆครับสีส้มๆ
โอ้พี่มุก อ่ะมีตาแดงๆด้วยเอาวาดไม่ได้โถ่เอ้ย
ต่อไปของแคทบอยเลยนะสีฟ้าฟ้าครับสีฟ้าโงกุลแปลงร่างครับ
W อาคาริอ่ะ
ยายสรรหานะ
ไม่ใช่ครับอะไรเนี่ยโอ้กูเป็นกูกูก็ไม่รู้
ยาย
บิลเกฟอ่ะ
ไม่ใช่ครับมึงต้องวาดให้มันโอ้โหโอ้ข้อนี้มันวาดได้นะไม่งั้นพี่ไม่คิดขึ้นมาหรอก
สิบโลลาการ
ไม่ใช่ครับ
W ไดอาน่า
ไม่ใช่ครับ
W มันโด
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ E ไอ passive มอไฟ
ไม่ใช่ครับใบใบว่าอ้าวไม่ไม่เอาเหรอ
อืม
วาดใหม่
ต่อต่อต่อ
E E กาเลน
ครับแต่วาดใหม่
ผมใบให้ว่าเป็น passive อ่ะ
โอ้ แม่งยากเดิมอีก
อ๋อเติมเพศเติมเพศ
ยาสูแน่เลยเหี้ยเอ้ย
เติมเพศ
ว่าจะว่าได้ไงวะตรงเนี้ยพี่
ก็คือวาดเหมือนเดิมแต่เติมเพศเพื่อ
เนี่ย ตีบเหรอ พาสซีฟจริงเหรอ
ว่ายังไงอะ
passive จันน่า
passive ไม่ใช่ครับ
อ๋อเอาอ๋อ
ยิ่งยาก
passive แอนนี่
ไม่ใช่ครับ
เอาผิดนี่หว่าลืมมันต้องอย่างนี้
เอ้าโอ้เมื่อกี้ก็ได้แล้วนี่เมื่อกี้ถูกแล้วเมื่อกี้ก็ถูกแล้วเออมึง control Z กลับไปใหม่เลยเมื่อกี้
อะไรวะ มึงมึง
อ่า
อะไร passive ภริยานะ
อ่าได้แล้วครับไอแคทบอยมาแล้วครับ
อ่า
ไอ้วงกลมข้าง
เออ
ไอ้วงวงคือที่อะไรเออ
นอกคืออะไรวะ
<laughs> ไม่ไม่ผมจำเป็นไอเนี้ยคิวอ่ะไอเวลามันคิวอ่ะพี่แล้วพี่วงอ่ะ
passive ของมันคือวิ่งใกล้กำแพงแล้วมันจะวิ่งเร็วไง
ไม่ไม่ไอ้วงไม่ถึงที่มันวาดอะพี่วงวงคือที่อะไร
ผมลืม
มันพยายามว่าก็พี่ถึงถามมันมันวาดอะไรของมัน
เออผมงงไอ้เหี้ยวงข้างนอก
ก็คิวไงผมจำผิด
มึงวาด surfboard ไปเมื่อกี้ก็เสร็จแล้ว
โอ้ ไม่ passive มันมีสองอันนี่เอ้ยไม่ใช่นะมัน work กาว work กาวของ skill
ผมจำผิดอันนั้นมันพาสซีฟคิวพี่
เอาเร็วๆเหลือห้าสิบวินาทีครับน้องโอ๊คข้อหนึ่งห้าสิบวินาทีครับ
เอาอี
จันน่าอี
ไม่ใช่ครับเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ อ่าอันนี้ครับรถรถเป่าเวลาตอนเด็กอะเป่าเป่าปูดอะ
เออ หนอนหนอน
<laughs> ยี่สิบวินาที
อะไร
หนอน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 ในพงไม้ครับ
สุดท้ายครับ <laughs> ข้างบนคืออะไรอ่ะโอ๊ควาดเพิ่มทำไมอ่ะ
อีเล็กไซเหรอ
ไม่ใช่ครับ
มีที่อะไรมันเป็นท่ออย่างนั้นวะ
สิบวินาทีสุดท้ายครับ
อีบาท
ไม่ใช่ครับสอง
อะ
หนึ่งหมดเวลาครับหมดเวลา
ว่าได้ไงวะ
พี่บอกนี้มันคืออะไร
อะไรวะ
มันคือ E ของโอเรนโซ
อ๋อ
ก็คือ skill บิน
เดี๋ยวนะมึงว่ามังกรยังไงนะ
มึงไม่วาดมังกรแล้วบินทำไมวะ
มึงว่ามังกรยังไงนะกูนึกว่าจรวด
จริงๆ
missile ไอ้สัส
แค่วาดมังกรอ่ะเขาก็รู้กันหมดแล้ว
กูนึกว่ามอท่าไอ้เหี้ย
อันนั้นอะไรนกเหรอโอ๊ค
กูนึกว่ากูดูก็ซิล่าไอ้
พี่ผมว่าผมว่ารูปห่วยอ่ะเออพี่
อ่าลบลบลบเท่ากับว่าของน้องโอ๊คน้องโอ๊คได้คะแนนไปทั้งหมดได้ทั้งหมดสี่คะแนนนะครับจากคุณโอเว่นที่ตอบได้สองข้อแล้วก็ไอแคทบอยสองข้อนะครับต่อไปเป็นคนสุดท้ายของเรานะครับไอแคทบอยกับคำถามชุดที่สี่นะครับถ้าพร้อมแล้วไปครับสีฟ้าครับสีฟ้า
ใจ
เอาหายาเร็ว
อ่ายาโซยาโซ passive ยาโซ
ไม่ใช่ครับเขายังไม่วาดเลยมึงจะรีบเดาไปไหนล่ะ
วินวอยาโอ
มีลูกโป่งอ้าว
ลูกโป่ง
<laughs>
มึงลอกกู
พี่อะไรลองผมอีแจ็ค
ไม่ใช่ครับ
ฟินเดอร์สติพาสซีฟ
ถูกต้องครับน้องโอ๊ค
เย้เค
ต่อไปครับข้อสองครับข้อสองครับสีฟ้าฟ้าสีฟ้าฟ้า
เย้เค
ท้องทะเล
ครับ อะไร
ต่อเอาเอาอี
นาติลุสคิว
คิว
คิวนานาติลุสคิวนาติลุสคิวนาติลุส
นาติลุสคิวนาติลุสคิวนาติลุสคิวนาติลุส
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกูพูดก่อน
คิวคิวเลยรุ่น W E R Q
กูพูดก่อนกู
ผมพูดก่อน
W E R
คิวนาติลุสผมตอบคำเดียวเลยครับ
ผมพูดก่อนคิวนาติลุส
Q Q
ยืนยัน
ผมพูดก่อน
Q Q E R อะไรรู้
โอเคครับ โอเคครับไปข้อสามครับปื้มได้แต้มไปครับ
เอ้า
เฮ้ยผมตอบก่อน
ผมพูดก่อน
มีไม่พี่พี่พูดแบบอีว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 ีใครกูฟังเป็นประยุทธ์ได้บอกอุ๊ย
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
ไม่ไม่ไม่อยู่ไทยแล้วเอาใหญ่เลยนะ ไม่อยู่ไทยเอาใหญ่เลยนะ
ไอ้เชี่ยใคร
นี่มันคืออะไร
มานั่งครับมานั่ง
นี่มันคืออะไร
อะไรอะ
ใครเล่นว่าววะ
ตกปลาเหรอ อะไรตกปลา
ไม่ใช่
ผมยาว
อ๋อ W ไอ้นี่ไอ้เนโก้ไอ้ไม่ใช่ใครวะ
ลิเลีย W
ลิเลีย W
ผมตอบก่อนว่ะ
ไม่ใช่ครับ
เดี๋ยวขอแล้วไอ้สัตว์
ใบเขาบอกใบเพิ่มดิ
บอกอยู่ว่าไม่ใช่ครับ
เขาบอกใบเพิ่มเร็วเขาใกล้
อ้าวไม่ใช่เหรอ
บอกแล้วมันมันต้องมันมีอยู่
W
W ลิ
แค่
ไม่ก็เขาใกล้
เลียไง
W ลิเลีย
ถูกทางแล้วไง ก็ชี้ชี้ชี้อะไรเพิ่มมาหน่อย
Q ลิเลีย
E W ลิเลีย
E ลิเลียอันติลิ
อะไรนะ
E ลิเลีย
เลีย
ไอ้ปื้มครับ อีลิเลียครับ ถูกต้องครับ
ไอชิปเปอร์ที่แม่งมั่วจะถูก
<laughs> ไป
ผมสงสัยว่าผมต้องทำอะไร
โอ้
ข้อสี่ครับ ข้อสี่ครับ
พี่คันบอลแม่งว่ายแค่สี่ขาเกมหันสี่สอง
<laughs> สีฟ้าครับ สีฟ้าเช่นเคย
นี่พี่พี่โอ้โหยาโซ
แม่เดินไปหาลูก
<laughs> มองกันเป็นแม่ลูกว่ะ
แพสซีฟบาท
โฮมรันครับ โฮมรัน
เอ็กโคสกิล W
ถูกต้องครับน้องโอ๊ครู้ได้ยังไงวะ
ก็
มัน
พี่พูด
พี่บอกว่า
มันตีตีอ่ะ
ขนาดนั้นแหละ
อะไรนะ
พี่พูดขนาดนั้นผมผมว่ารู้ใช่
พี่พูดโฮมรันอ่ะ
แล้วก็โฮมรันไง ข้อที่ห้าครับ สีฟ้าครับ สีฟ้า
เอ่อ
R S
<laughs> ไม่ใช่ครับ
อ๋อ R I J โฟ
เฮ้ย รู้ได้ยังไงวะ
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงอ่ะ
มันเป็นหอกอ่ะ มันเป็นคล้ายๆหอกอ่ะมันแหลมๆมันมันมีไม่กี่ตัวหรอก
โอ้โห
ไอ้ปื้มมันดูเฉลย
ชีติ้ง
เอ้ย ปื้มดูเฉลย
ไอ้พี่ได้ไม่ต้องพูด
โอ้โหไม่โอ้โห
เหลือเวลาอีกสองนาทีกว่านะครับ ของคุณแคทบอย ถือว่าเป็นคนที่ตอบเร็วที่สุดนะ
วาดวาดวาดเก่งที่สุดแล้วอ่ะเขียวเขียว
เออต้องต้องถือว่าวาดเก่งที่สุดนะครับ ไอ้เขียวนี่ตกรอบเลยเล่น เอ็ก โอ คนเดียวมึงนะ ก็แคทบอยได้ไปห้าคะแนนนะครับ ได้แล้วปื้มได้ไปสามคะแนนจากของแคทบอย
ครับ
แล้วก็โอ๊กได้ไปสองคะแนนนะครับ ผมสรุปคะแนนแป๊บนึงนะ ก็สรุปคะแนนนะครับ ปื้มได้เก้าคะแนน โอ๊กเจ็ดคะแนน คุณโอเว่นห้าคะแนน แล้วก็แคทบอยเก้าคะแนนนะครับ
ไอ้
อุ้ย
เป็น
วะเนี่ย
แคทบอยกับปื้มที่คะแนนเท่ากันนะครับ รอบหน้าจะเป็นหัวข้ออะไรใครนำเสนออะไรก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่กับแฟนพันธุ์เก๊รอบหน้า สวัสดีครับ